ตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารร่วมกับสถานีตำรวจเมืองมุกดาหาร เทศบาลเมืองมุกดาหาร จัดการประชุมเสวนาในหัวข้อ การสร้างความร่วมมือและพันธมิตรทางชุมชน โครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชน ชุมชนแก้วกินรี ที่ที่ทำการโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชน ชุมชนแก้วกินรี พันตำรวจเอกบรรพตเทพพานิช รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่เทศกิจ ตำรวจอาสา จัดการประชุมเสวนาในหัวข้อ การสร้างความร่วมมือและพันธมิตรทางชุมชน โครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชน ชุมชนแก้วกินรี และมอบบัตรสมาชิกตำรวจอาสารับใช้ชุมชน แก่สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการ ในการเฝ้าระวังความปลอดภัยในชุมชน พร้อมทั้งร่วมกันเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการทำกิจกรรมร่วมกัน สำหรับโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชนนั้น ตำรวจภูธรภาคสี่ ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้น เพื่อเสริมสร้างให้ชุมชน หน่วยงานเอกชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ปลอดภัยจากยาเสพติด เปลี่ยนทัศนคติของเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เป็นตำรวจผู้รับใช้ชุมชน สร้างฐานมวลชนให้เข้มแข็ง ซึ่งจะนำมาซึ่งความสัมพันธ์อันดี ระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตลอดจนหน่วยงานอื่นๆ
ช่วยเหลือในความเป็นอยู่ช่วยกัน ตำรวจก็เป็นส่วนหนึ่งในการเข้า
และเราจะเข้าใจชัดเจนมากขึ้น นะครับก่อนจะถึงตรงนั้นผมขออนุญาต
ร่วมมือพี่น้องของไทย แก้ไข